เอาละครับ สวัสดีกับทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับรายการ SUB ZERO TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ซึ่งตอนนี้ตี 1แล้วนะครับ ผมสร้าง ผมครับ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งกว่า แมพเซเว่นนะครับ ผมสร้างทั้งหมดเลยนะครับ นี่ แมพเซเว่นนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ดูครับ ป้ายที่ผมเขียนมาทั้งหมดเลยนะครับ นี่ นี่คือรูปร่างลักษณะที่ผมสร้างมา ด้านบนก็เป็นไฟ เพราะว่าด้านในมันมืดไป แล้วก็ประตู นี่นะครับ ผมสร้างเองนะครับ ผมสร้างเองทั้งหมดเลย ก็กดได้นะ แต่ไม่อยากกดเดี๋ยวเสียของ เผื่อของหมดอะไรเงี้ย ก็ได้นะ ผมก็มีกฎด้วยนะครับ เผื่อผมจะแจกแมปเอาไปให้คนอื่นเล่นนะครับ แต่ช่วยบอกผมครับ ผมแจกแมปไม่เป็นนะครับ ก็ก่อนที่คนจะมาบอกก็รีบมาบอกผมก่อนเลยนะ ก่อนที่แมปนี้จะหายไปนะครับ ผมอ่านไปดูครับ ยินดีต้อนรับเซเว่นใช้เงินครับ ในกล่องเปิดปิด monster ผู้สร้างนี้ SUB ZERO TV ฝากกดติดตามด้วยกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็ปิด mod นะถามว่าทำไม เพราะที่เราเป็นโหมดเอาชีวิตรอดในตอนคืน เผื่อ creeper มันอยู่ข้างนี้ เราอยู่เฉยๆใช่ไหม creeper มันระเบิดนี่ก็เสีย map นะครับ ก็เลยปิด mod monster ไปก่อนนะครับ แมพเซเว่นนี่ก็สร้างจากเนี่ยครับ นี่ก็ชื่อผมเด็กชายณัชพัฒน์ เรืองสง่า ไอ้ตรงนี้เขียนไม่พอนะ ก็เลยเขียนนี้ไปนะ โอเค มาดูข้างในดีกว่า ข้างในก็เป็นกฎ ห้ามทุบบล็อก ห้ามฆ่าอะไร ห้ามกดของ กดของทีละนิดนะครับ ถ้ากดเยอะๆ เดี๋ยวแบบยังไงอะ มันจะดูหรูหราหรูหรา ก็ข้อที่ 4ครับ ห้ามเอาของเยอะ ตัวเขียนไม่พอก็เลยเขียนย่อๆไว้นะครับ เสียงผมอาจจะเบาไปหน่อยก็เพิ่มเสียงนะครับ นี่ก็คือ นี่ครับ นี่ สมมติเราซื้อเสร็จ แล้วก็เอาเงินเข้ากล่อง เท่าไหร่ก็ได้นะ เราเอามาทำหนังอะไรก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ แต่ที่ผมสร้างให้เท่านี้นะครับ สร้างได้นานมากๆเลยนะครับ อันนี้ต้องคอยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมอุตส่าห์สร้างเนี้ย เป็นชั่วโมงนะครับ ผมก็จะคิดค้นได้เนี่ย โหปิดวงจรไว้อย่างแน่นหนา ไม่ให้ใครรู้ ไม่ให้เห็นไง ถ้าไม่ปิดก็แบบ เขาจะรู้วงจรหมดนะไอประตู เนี้ย ประตูเซเว่นอะ จะเก็บเคล็ดลับเอาไว้ โอเค ผมก็มารีวิวแมปที่ผมสร้างเองครับ เนี่ยผมสร้างเองมานะ แต่ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมดูตอนที่ เพราะมันนานเกินนะครับ มันนานเป็นชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ ชั่วโมงครึ่งเลยด้วยซ้ำ ตอนแรกประมาณเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนตรงอ่ะ ผมก็ทำการเริ่มสร้างนะครับ ก็เลยเสร็จประมาณเป็นชั่วโมงครึ่งเนี้ย นะครับ ก็ ขอเลยนะ ขอให้กดแบบ กดไลค์เยอะๆนะ กดติดตามเยอะๆ เพราะว่ามีคนติดตามผมแค่3คนเอง จะไปทำอะไรได้ ผมก็จะถ่ายคลิปทุกวันอ่ะถ่ายไปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆ จะได้มีคนดูไปเรื่อยๆนะ ที่ผมทำเพราะว่า ท่านผู้ชมจะได้ดูรายการนะครับ ซึ่งขอบอกนะครับ ตอนนี้ผมไม่ใช่เด็กธรรมดาแล้ว ผมคือเด็กเทสเกมครับ ไม่ใช่แค่คนธรรมดาไม่ใช่คนที่ติดตามแต่เราก็เป็นนักเทสเกมแล้วครับ คุกกี้รันนี่ก็ถ่ายเยอะนะครับถามว่า Minecraft ในเซิร์ฟอื่นอะ ที่ผมจะเข้าไม่ได้ เน็ตช้าเกินนะครับ มัน lag หลุดเลย มันเขียนว่า Minecraft หยุดทำงานแล้ว นะครับ ก็ใครเคยเป็นก็มาบอกเลยนะครับ ผมก็เคยเป็นมาหลายรอบแล้ว เลยลบเกม Minecraft แล้วโหลดใหม่ เลยไม่ได้เล่นเซิร์ฟมานานแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้นะครับอาจจะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากร้านร้านเดียวนะครับ แต่ถ้าผมจะสร้างร้านตัดผม พวกสิ่งประดิษฐ์ล่าสุด เช่น อันนี้ก็ร้านเซเว่นแล้วก็หมู่บ้านNPC จะไปหาอย่างนั้นก็ ไม่ได้นะครับ ผมขี้เกียจแล้วนะครับ ที่ผมทำได้ก็ทำได้แค่เรื่องนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อันนี้ผมขอร้องนะ กดไลค์ให้ได้เยอะๆนะครับ ให้มีคนกดไลค์สักประมาณ 10,000 คน แค่นี้ผมก็จะไปนี่นะ ยังไงอะไปเล่นเกมกับประเทศอังกฤษอะจะได้ไปเล่นเซิร์ฟไอ้นั่นเซิร์ฟคนดัง แต่ที่ผมเล่นเซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟธรรมดาครับเซิร์ฟคนดังมีคนอังกฤษเยอะเลยนะครับ ผมก็จะพาไปเล่นนะครับ ว่าเซิร์ฟนั้นเป็นเซิร์ฟสนุกยังไง เซิร์ฟนั้นเป็นเซิร์ฟมินิเกมนะครับ แต่ผมยังไม่บอกเซิร์ฟมานะครับ เซิร์ฟนั้นเป็นปริศนานะครับ ถ้ามีคนกดไลค์สักประมาณ 10,000 คน ผมก็จะทำการไปเล่นของเซิร์ฟคนดังทันทีเลยนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นอนได้แล้วนะครับ คือว่าผมน่าจะควรนอนเนี่ยนอนไม่หลับ